สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะกลับมาพบกับผมเช่นเคยอิสรานุศาสนานันท์หรือสายตรงบอลเต็ง วันนี้นะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับ เราจะมาดูนะครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก World Cup 2022 นะครับ คู่ระหว่างโปรตุเกสนะครับจะพบกับกาน่านะครับ เวลา 4 ทุ่ม 59 หรือ 5 ทุ่มนะครับ สนามที่จะใช้แข่งขันเป็นสเตเดียม 974 นะครับกรุงโดฮานะครับ เรามาดูฝั่งโปรตุเกสกันก่อนเลยนะครับโปรตุเกสต้องบอกภาพรวมในรอบคัดเลือกที่ผ่านมานะก็ต้องบอกว่าเกือบแย่อยู่เหมือนกันเพราะรอบแบ่งกลุ่มนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 8 นัดนะครับเอาชนะ 5 นัดเสมอ 2 นัด และจบด้วยการแพ้ 1 นัดนะครับ จบด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มนะครับแต่ยังสามารถเพลย์ออฟกลับมาได้นะในขณะที่กาน่านะครับผลงานโดยภาพรวมรอบคัดเลือกที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่นะครับเพราะรอบแบ่งกลุ่มลงเล่นไปทั้งหมด 6 นัดนะครับชนะ 4 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับ ในส่วนรอบตัดเชือกนะพวกเขาก็เจอของแข็งนะครับแต่ก็ยังผ่านมาได้นะครับและเกมนี้กาน่าพวกเขาเองจะต้องประเดิมสนามกับ โปรตุเกสนะครับต้องบอกว่าเป็นงานหนักแน่นอนเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกันในเรื่องศักยภาพนะขุมกำลังตัวผู้เล่นต้องบอกว่าภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ โปรตุเกสก็ยังดูเหนือกว่าดูเด่นกว่านะครับดูคาดหวังได้มากกว่านะครับและทำให้เชื่อว่าเกมนี้นะครับโปรตุเกสจะเก็บ3แต้มประเดิมสนามด้วยการเก็บ3แต้มไปได้นะครับมองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะชนะด้วยสกอร์ 2-0 หรือ 3-0 นะครับ วันนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปที่โปรตุเกสในราคา 1.5 นะครับ มีข่าวสารมาแจ้งเช่นเคยครับ ตอนนี้กลุ่มสายตรงบอลเต็งนะมีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะครับ แจกรางวัลมูลค่ารวมกัน1ล้านบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะ Honda Jazz ปี 2022 นะครับหรือจะเป็นนาฬิกาหรูโรเล็กนะครับ หรือจะเป็นทองสร้อยคอทองคำนะครับ และรางวัลอื่นๆนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ ทางเข้านะครับจะอยู่ที่ ข้างใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ในส่วนของคู่ดึกนะครับจะมีบราซิลนะครับ เจอกับเซอร์เบียซึ่งจะทำการแข่งขันเวลาตี 2นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะมาลงเป็นแนวทางให้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ